ครับM-Slaz คันนี้ก็ มีปัญหาที่ว่า เข้าเกียร์ยากนะฮะ ก็คือ สับเกียร์ 1 2 3 หรือว่า change เกียร์ 2 1 แล้วก็เกียร์ N เนี่ย คือมีปัญหาตรงที่ว่าเข้าเกียร์ค่อนข้างยากนะครับ หรือบางทีก็คือเข้าเกียร์ไม่ได้ ไล่สาเหตุจนมาพบว่า ฝั่งนี้นะฮะ ก็คือถอด แท้งเครื่องฝั่งขวาออกนะครับ ก็ จะเห็นไหมครับว่าไอ้ตรง เดี๋ยวนะครับ ผมจะซูมให้ ปึ๊บ สักครู่นะครับ ก็ดูสาเหตุตรงที่ว่าไอ้นี่ครับ น็อตดาวเกียร์ ที่ยึดดาวเกียร์ตรงนี้นะฮะ มันหลวมคลายตัวออกมานะครับเนี่ย มันเลยทำให้เกิดปัญหาเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ย มันเกิดการเข้าเกียร์ไม่กระชับนะครับ มันทำให้รถเข้าเกียร์บางทีเนี่ยเข้าเกียร์ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะอัดน็อตตัวนี้เข้าไปนะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะลอง test การเข้าเกียร์อีกทีว่า หายเป็นปกติหรือเปล่านะ ของ M-Slaz นี่ครับ ดาวเกียร์มันจะอยู่ตรงข้างล่าง ชุดรางคลัตช์ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมขอ อัดน็อตให้แน่นแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test อีกทีนะครับผม อันนี้เปิดชุดฝั่งนี้มาแล้วเนี่ย ก็ต้องทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ไปด้วยเลยนะครับ
test ได้ขึ้นร้อยสีอย่างที่บอกอ่ะ
<coughs> อันนี้
ยากไหม
ผมอัดไอตัวนี่แล้วครับ
ฮะ
ไอตัว
เออนั่นแหละ
น็อตดาวเกียร์แน่นแล้วครับ
ใช่
เดี๋ยวจะใส่ไอตัวสับเกียร์เข้าไป
ต้องระวังหน่อยพี่
แต่เนี่ยเดี๋ยวผม จะลอง test ครับ เดี๋ยวนะอาจารย์แป๊บนึง อาจารย์
หนึ่ง ว่าง
ออกเสียงด้วยออกเสียง
สอง
2
สาม
เกียร์ 3
สี่ ห้าหก ครบ
ครบแล้วใช่ไหมอาจารย์
ห้า สี่ สาม
2
สอง หนึ่ง
1 action โอเคเนาะ
โอเค อ่า
ก็ อันนี้การเข้าเกียร์ก็เป็นปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะต้อง ประกอบชุดฝา ขังเอ้ย <laughs> ฝาขังเลยวะ ฝาฝั่ง ชุดอันนี้ชามคลัตช์ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็ลอง test อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ทำไม
ครับ อันนี้ก็ประกอบชุดแข้งฝั่งขวาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมัน หล่อลื่นแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะมาลอง test ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ว่า ยังเข้าเกียร์เป็นปกติอยู่หรือเปล่านะครับ
ปั๊มติ๊กกัน
ก็เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบ เข้าเกียร์รถดูก่อนนะครับ นี้กดจะเป็นเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่ง แล้วก็งัด 2 3 4 5 6อันนี้เกียร์6แล้วนะครับ 5 4 3 2 1แล้วก็งัดอีกหน่อยเป็นเกียร์ว่าง อันนี้เกียร์เข้าได้ปกติแล้วนะครับผม ครับ กับ M-Slaz ที่มีปัญหาการ เข้าเกียร์ รถเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าเกียร์ได้เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็คือ ก่อนส่งลูกค้าเนี่ยไอ้พวกที่มือที่ผมเปื้อนๆที่ไปจับตามแฟริ่งลูกค้าอันนี้นะครับผมก็จะ cleaning แต่คันนี้ไม่ได้ล้างทั้งคันนะครับ คืออันนี้ผมจะล้างให้จุดเฉพาะที่มือผมเปื้อนแล้วก็ตอนที่ประกอบชุดสีเข้าไปนะฮะ ส่วน ที่ปัญหาที่ M-Slaz คันนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอซีล upside down ไอโช้ค upside down เขาเนี่ยครับ ก็คือซีล น้ำมันน่ะมันรั่วมาแล้ว ซีลน่าจะมีปัญหาแล้ว แล้วก็น้ำมันเนี่ย มันไปเปื้อนกับจานดิสเบรกแล้วนะครับ ก็คืออาจจะทำให้การเบรกเนี่ยไม่ค่อยจะอยู่ อาจจะไม่ค่อยหนึบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้ลูกค้ายังไม่ได้สั่งให้แก้ไขตรงนี้นะครับ ก็ทำเท่าที่ลูกค้าเขาสั่งให้แก้ไขปัญหาให้ ส่วนจุดอื่นเนี่ย ก็ให้ลูกค้า พิจารณา สะดวกว่าจะทำ ภายหลังเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็ผม ก็ล้าง พวกคราบมือที่มันเปื้อนนะครับ จุดที่ ไปสัมผัสหรือชุดสีเขาเนี่ย ผมก็คลีนเก็บทำความสะอาดให้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอลูกค้ามารับรถ EP หน้าเนี่ย จะเป็นรถ รุ่นไหนมีปัญหาอะไรให้มาให้แก้ปัญหาอีกเนี่ยก็ ติดตามรับชมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ